วันหยุดยาวทั้งทีแบบนี้ ได้ตัดหญ้าหน้าบ้านก็ดีเหมือนกันนะ เสร็จสักทีครับตัดหญ้า ไปทำอย่างอื่นต่อดีกว่า เสร็จสักที ไปหาอะไรเย็นๆจิบดีกว่า เรียบร้อยสักทีนะฮะ
โอ้โหคุณบาส
ครับผม
ยังไม่ทันเย็นเลยทำไมงานเสร็จเร็วจังล่ะครับวันนี้ เออเฮ้ยนี่ อุปกรณ์ทำสวนของ Makita ที่เขาให้ผมมารีวิวเนี่ยใช้งานได้ดีใช่ไหม
เขาให้คุณมารีวิวเหรอ
แล้วผมก็ส่งมอบให้พี่เอาไปรีวิวไงครับพี่
ใช้งานได้ดีมากเลยคุณ
สุดยอดเลยใช่ไหม
มันถึงเร็วขนาดนี้เพราะว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยนะแบบเดียวกันเลย
เออ เออ เออ
เสียบออกเสียบเข้ากับอุปกรณ์ได้หลากหลายมากๆรวดเร็วสะดวกทันใจมากเลยครับ
มันก็เลยสะดวกสบายใช้งานง่ายจริงๆใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
เออ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาพักของผมแล้ว
อืม
ผมว่าผมจะไปหาเครื่องดื่มเย็นๆสักหน่อย
อืม
เอาอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับผมขอ enjoy กับกาแฟแก้วโปรดดีกว่าครับเฮ้ยเดี๋ยวพี่
ครับ
ไปทำสวนไม่กี่ชั่วโมงนี่ ลักษณะจะล่ำขึ้นนะพี่นะ เป็นไงสดชื่นไหมน้ำเย็นเจี๊ยบ
สดชื่นมาก
อืม
บรรยากาศก็ดีนะคุณเนี่ยนะ
บรรยากาศดีมากตรงนี้บรรยากาศดีมาก
ผมว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างผมว่า เสียงเพลง ผมอยากฟังเพลงเบาๆช้าๆแจ๊สแจ๊ส
แจ๊ดแจ๊ดได้แจ๊ดนะแจ๊ด
แจ๊สเป็นไง
ไม่ได้ฟังละ
ทำไมอ่ะ
แบตหมด
ไม่ใช่ปัญหาครับ นี่เลยครับแบตเตอรี่จากเสื้อพัดลมของผม เป็น power bank
นี่คือ แบตเตอรี่ที่พี่ใช้กับเสื้อพี่เหรอ
ถูกต้องนี่ฮะ ยู เอส บี ฮะ
โคตรเฉียบ
เป็นไงฮะ ไม่มีสะดุดแบตไม่หมดแล้วฮ่องเต้
มากีต้าเนี่ยเขาแน่นอนจริงๆ